มาเสริมดวงกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าหมอไก่ พ.พาทินีวันนี้จะมาแนะนำ3ศาลเจ้าที่คุณเนี่ยควรจะไปไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลรวมไปถึง3ราศีที่คุณเนี่ยจะต้องไหว้เลยนะในช่วงตรุษจีนเพื่อความเฮงความปังส่วนจะมีราศีไหนบ้างและศาลเจ้าที่ไหนยังไงบ้างติดตามกันเลยกับ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะถือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนและเป็นเทศกาลที่มีความเป็นมงคลอย่างยิ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอไก่จะมาแนะนำ3ศาลเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะและ3ราศีที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ไปไหว้เจ้าด่วนๆเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะที่แรกนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะก็คือที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะสำหรับที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะจะอยู่บริเวณเชิงสะพานสังฮีนะคะศาลเจ้าที่นี่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆนะคะแล้วก็มีอายุมากกว่า100 ปีแล้วค่ะประวัติความเป็นมานะคะชาวจีนที่เป็นชาวเรือค่ะจะนิยมมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะคะเพราะว่าถือว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าแม่แห่งท้องทะเลนั่นเองค่ะชาวเรือที่มีการไปสักการะนะคะขอพรเจ้าแม่ทับทิมก่อนที่จะเดินเรือเนี่ยก็จะได้กลับมาอย่างรอดปลอดภัยนะคะแถมจะได้โชคลาภอีกเยอะเลยค่ะก็คือโชคลาภนี้ก็คือได้ปลาเยอะนั่นเองนะคะพอฟังแบบนี้นะคะหลายคนก็จะเอ๊ะตัวเราไม่ใช่ชาวเรือแล้วเราจะสามารถไปไหว้ขอพรเจ้าแม่ทับทิมได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่ทับทิมได้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวเรือหรือว่าชาวเรานี่ก็สามารถไปไหว้ได้ทั้งหมดนะคะซึ่งเวลาคนที่ไปขอพรนะคะกับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกหน้าที่การงานให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะให้มีเงินทองไหลมาเทมานะคะให้มีฐานะที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็เวลาที่เรานะคะจะไปสักการะขอพรเจ้าแม่ทับทิมค่ะก็ให้เราเนี่ยใช้เป็นดอกไม้ธูปเทียนตามปกติเลยแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะจัดเต็มนะคะอยากจะขอพรแบบจริงจังนะคะก็ขอให้คุณนะคะเตรียมอาจจะเป็นพวกผลไม้ก็ได้นะคะผลไม้สัก3อย่างเขาเรียกว่าซากล้วยนะคะหรือว่าโง่กล้วยก็ได้ถ้าใครอยากจะจัดเต็มจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนเนี่ยนำไปถวายเจ้าแม่แล้วก็มักจะสมหวังนะคะในเรื่องของคำอธิษฐานนะคะก็คือในเรื่องของการถวายสร้อยไข่มุกนั่นเองค่ะจะเป็นสร้อยไข่มุกสีชมพูก็ได้หรือว่าเป็นสีขาวก็ได้นะคะสำหรับศาลเจ้าที่ต่อมาที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนหาโอกาสไปสักการะสักครั้งหนึ่งนะคะก็คือที่ศาลเจ้าเหล่งบวยเอียะที่เยาวราชค่ะมีอายุมากกว่า300 ปีแล้วค่ะสำหรับตามตำนานค่ะเขาเล่ากันว่าท่านฮ่อเฮียฮุงนะคะเป็นผู้ที่มีวิชาเกี่ยวกับเรื่องของฤกษ์ยามแล้วก็ฮวงจุ้ยนะคะถือว่าก็เรียกว่าเป็นซินแสในสมัยก่อนนั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ต้องการจะไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกบ้านช่องที่อยู่อาศัยที่ดินจะขอให้ซื้อได้ขายได้หรือว่ากู้เงินในเรื่องของการซื้อบ้านขายบ้านอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าใครที่จะเปิดกิจการงานใหม่นะคะเปิดร้านใหม่เนี่ยก็สามารถไปขอพรที่ศาลเจ้าเหล่งบัวเอียะได้ค่ะสำหรับใครที่จะไปขอพรนะคะที่ศาลเจ้าเหล่งบัวเอียะค่ะก็ มีอุปกรณ์นะคะง่ายๆค่ะแค่3อย่างนะคะก็คือดอกไม้ธูปเทียนนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะจัดเต็มนะคะอยากจะขอพรแบบจริงๆจังๆนะคะก็สามารถถวายเป็นของเจนั่นก็คือจะเป็นผลไม้ค่ะไม่ว่าจะเป็นซากล้วยก็คือผลไม้3อย่างหรือว่าจะเป็นโง่กล้วยผลไม้5อย่างก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับศาลเจ้าอีกที่หนึ่งนะคะที่หมอไก่อยากจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมค่ะหาโอกาสไปไหว้สักครั้งหนึ่งนะคะก็คือที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะหรือว่าตัวเราเอี้ยนะคะอยู่ที่บางว่าค่ะกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะใครนะคะที่อยากจะขอพรอะไรนะคะก็สามารถที่จะมาขอพรท่านได้ที่นี่นะคะแต่ว่าเคล็ดลับค่ะถ้าอยากจะขอพรให้สำลิดผลนะคะต้องขอพรแบบชัดๆแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะถึงจะได้สมปรารถนาค่ะ สำหรับวิธีการไหว้นะคะอันนี้ง่ายๆเลยค่ะก็คือจะมีธูปเทียนดอกไม้นะคะพวงมาลัยแล้วก็จะมีน้ำมันตะเกียงนะคะสำหรับที่เราเนี่ยไปเติมตะเกียงนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะจัดเต็มนะคะในการขอพรนะคะกับตัวเราเอี้ยหรือว่าเจ้าพ่อเสือนะคะก็สามารถที่จะเตรียมเป็นผลไม้นะคะเป็นผลไม้5อย่างหรือว่า3อย่างก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนค่ะสำหรับ3ศาลเจ้าที่แนะนำไปนะคะหมอไก่ค่ะอยากจะขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะหาโอกาสไปไหว้สักครั้งหนึ่งนะคะจริงๆไม่จำเป็นต้องครบทั้ง3ศาลเจ้าก็ได้นะคะไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะแต่ว่าจะมีอยู่ทั้งหมด3ราศีนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำจริงๆค่ะว่าถ้ามีโอกาสไปไหว้เจ้าเพื่อเสริมดวงเนี่ยดวงชะตาก็จะดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะได้แก่ชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีกุมและชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับ3ราศีนี้นะคะตั้งแต่ในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมากและถ้าคุณนะคะหาโอกาสนะคะในการไปไหว้เจ้าเพื่อเสริมดวงจะยิ่งทำให้ดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นไปอีกขั้นค่ะถ้าใครนะคะอยากจะเสริมดวงนะคะในช่วงตรุษจีนแบบไม่ต้องออกไปไหนนะคะก็สามารถทำได้2อย่าง2วิธีค่ะควรที่จะทำทั้ง2วิธีเลยนะคะวิธีแรกค่ะก็คือการไหว้พระในบ้านนะคะการไหว้พระในบ้านก็คือการไหว้พระพุทธรูปค่ะก็ขอให้คุณนะคะหาโอกาสค่ะในเรื่องของการทำความสะอาดพระพุทธรูปนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ปล่อยพระพุทธรูปให้แบบว่ามีหยางใยขึ้นนะคะฝุ่นเกาะมากมายค่ะก็ขอให้ทำความสะอาดซะใหม่นะคะแล้วก็ในเรื่องของการถวายพวงมาลัยนะคะถวายดอกไม้แล้วก็ถวายน้ำสะอาดนะคะแด่พระพุทธรูปค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการบูชาพระในบ้านพระที่มีชีวิตนะคะนั่นก็คือพ่อแม่ของเรานั่นเองค่ะก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานะคะดีขึ้นไปอีกขั้นได้เช่นกันค่ะสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะหมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะจินเจียยู่อี่ซินนี้ฮุกไช้สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหมอไก่ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะหมอไก่ก็จะมาตรวจสอบดวงชะตาเป็นประจำกันแบบนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะจ๊ะ